เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็จะใส่ memory เข้าไปก่อนกับกล้องตัวนี้ใส่เข้าไปเลย เมื่อ memory ล็อกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปต่อสายกล้องหลังก่อน ตอนนี้กล้องพร้อมจะทำงานแล้ว เดินไฟนะครับ เสียบสายไฟของกล้อง ซึ่งเป็น USB Type C นะครับ แล้วก็สายกล้องหลังเสียบให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จ่ายไฟให้กับตัวกล้องโดยใช้ช่อง USB ด้านบน ดูกันแล้วว่าคันนี้คือรถอะไร คันนี้คือ JAECOO 5EV นะครับ ติดกล้อง Jessie A500S นะครับ คันนี้นะ JAECOO เป็นรถไฟฟ้า 100% SUV ที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดตอนนี้เลย แล้วตัวกล้องเราติดตรงไหน ตัวกล้องนะครับ เราจะติดให้ตรงใจที่สุด ก็คือลูกค้าอยากติดตรงไหนลูกค้าแจ้งมาเลย เราก็จะทำการติดตั้งตัวกล้องณตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการ ไม่มีการไปกำหนดให้ลูกค้านะครับ ว่าจะต้องติดตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้น เอามุมมองที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ชอบที่สุดในการใช้งานกล้องติดรถยนต์ที่เราเลือกติดตั้งขึ้นมานะครับ ไปดูกล้องหลังกันบ้าง กล้องหลังนะครับ ก่อนการติดตั้งก็จะมีแผ่นใสรองอยู่ ไม่ต้องกลัวเลยว่าตัวกล้องทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง จะทำให้ฟิล์มราคาแพงของเราเป็นรอย ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเขามีแผ่นสุญญากาศรองไว้ให้ก่อนการติดตั้งอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งกล้องลงไปแล้วกล้องมันจะสั่นไปไหนเนี่ย เมื่อเราติดตั้งกล้องมาแล้วกล้องจะได้ความสวยๆแบบนี้นะครับ มีการใส่ท่ออ่อนไว้เล็กน้อยเพื่อกันสายหนีบนะครับ เสร็จแล้วสำหรับ JAECOO 5EV นะครับ ใครต้องการติดตั้งกล้องแบบนี้ อย่ามาที่ร้านนี้คันเดียวนะ ชวนเพื่อนมาด้วยจะได้ติดพร้อมกัน JAECOO 5EV ติดตั้งคันนี้ 70 a500S ร้าน patteerashop นะครับ